ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำสหกรณ์6นะครับผมน้ำเยอะครับผมไปที่ไหนก็น้ำเยอะทั้งนั้นเลยครับผมช่วงนี้ ไปดูอ่างกันครับ น้ำก็ เยอะมากนะครับเต็มความจุโอ้มีปลาออกอยู่นะนั่น แต่ยังไม่ล้นนะครับผมยังไม่ล้น วันนี้ หน้าอ่างนี้ก็จะมี หน้าดินอยู่ตรงกลางอ่าง หนึ่งทีมนะครับผมแล้วก็ ตรงมุมอ่างนี่หนึ่งคนนะครับ ส่วนหมายด้านใน ไม่เห็นนะครับตอนนี้ น่าจะว่างนะครับผม แล้วก็มีหมายแถว สนามหญ้านะครับเป็นหน้าดินนะครับ มีรถ เข้าไปอยู่2คันนะครับ ก็มีชิงหลิวหน้าอ่าง หนึ่งคนตรงนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะลงตรงนี้แหละนี่ <laughs> เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมก่อน นั่น สายย่อนแล้วสายย่อนแล้ว นั่นน่ะคันปลายขาวๆนะครับน่ะฟ้าโดนไหมครับมาแล้วมาแล้ว นาน ปลานิล <laughs> เป็นตรงนู้นกินแต่
เฮ้ยมาได้ไม่กินนะเว้ย
<laughs> อ๋อก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยเนาะแถวๆเนี่ยเนาะเนี่ย อ๋ออยู่ไม่ไกลอะ แล้วปลายี่สกมีใครได้บ้างไหมครับเนี่ย
ก็นี่ติดแล้วเนี่ยเขายิ่งเร็วเขาได้ตัวในเนี่ย
ชิงหลิวข้างใน
ฝ่ายอะ
ในเกาะนู่นเหรอ
ข้างเนี่ยเขาเดินเขาเนี่ยเอารถจอดเนี่ย
โอ้เนี่ยเข้าไปได้เนี่ย อ๋อ
ที่กินของไอ้นะฮะกำมันฝากบิดกับลุงไว้แล้วมันลง ออกไปพอต้นไม้กะ
หน้าดินตรงกลางอ่างเนี่ยเหรอครับ
เออจริงฮะ
อืม
กินอย่างมันแล้วก็ลุงอยู่ห้านลุงบ่ได้ยินนะลุงอยู่ห้านหาวนะ แล้วมันฝากเบ็ดไว้ ถ้าคนนั่งนี่ก็นั่งหันได้ยินแล้วก็บอกลุงว่าอ๋อปลากินเบ็ดตัวนี้
<laughs>
มันมาสายย้อนนะมันดึงขึ้นมาพูดไปอ่ะ
โอ้ เรียบร้อยแล้ว ระดับน้ำก็ เต็มอ่างแต่ยังไม่ล้น ส่วนรถที่เข้าไปตรงนู้นนะครับต้อง อ้อมขึ้นทางด้านนู้นนะครับอ้อมขึ้นดอยด้านนู้นเข้าป่านะครับ แล้วก็ลงมาตรงนู้นนะตรงที่เห็นหลังคาห้องน้ำตรงนั้นนะครับเห็นไหม เข้าได้นะครับเข้าได้อยู่ ส่วนที่เห็นเป็นไม้ปักๆอยู่นี่นะครับเห็นไหมครับเป็นหมายที่คนดูแลอ่างนะครับผมได้ทำหมายไว้ให้สำหรับงานชิงหลิวนะครับชิงหลิวหน้าอ่างนะครับได้บอมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสังเกตดูที่ไม้นะครับไม้ที่ปักไว้นะครับ นี่ได้ไหมครับพี่
ไม่ได้พี่หลุด
หลุด อ๋อกินอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าหลุดเนาะ
ครับ กินที่เผลออะ
กินดีเพอ
ขาดเลยครับไม่ใช่หลุดขาด
ขาดอ๋อ ได้ไหมครับ ขออนุญาตนะครับ
ฟังน้ำสองตัวครับผม
<laughs>
กำลังงามกัน
กำลังมาเหมือนกัน ปลาหมอสีน้อยนะครับ อ๋อ
ครับแล้ววันนี้เราก็จะลองตกปลาดูที่นี่นะครับโดยวันนี้ผมก็จะเลือกหมายที่ค่อนมาทางด้านท้ายอ่างฝั่งขวามือนะครับผมเป็นจุดที่มีไม้ปักหมายไว้นะครับว่าทำหมายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะลองลงตรงนี้นะครับวันนี้เราก็จะตกปลาแบบชิงหลิวนะครับโดยใช้คันระยะ 4.5 ใช้เหยื่อเป็นไฮเกรดนะครับผสมตกแบบเม็ดนวดนิ่มเม็ดเล็กๆนะครับผมและหมายนี้เราเคยมาสำรวจหลายครั้งแล้วนะครับผมหมายนี้จะมีปลาหมอสีเล็กๆนะครับเป็นปลาหมอสีอกแดงนะครับเยอะมากๆเลยนะครับผมวันนี้ผมจึงผสมเหยื่อแบบค่อนข้างจะเหนียวนิดหน่อยนะครับเผื่อไว้หลบปลาเล็กๆพวกนี้นะครับผมทอยเหยื่อเม็ดแรกเวลาประมาณ4 โมงเย็นนะครับ ไม่ได้อ่อยเหยื่อนะครับทอยลงไปเม็ดแรกก็มีอาการโฉบๆนิดหน่อยนะครับผม
ปลาเล็กผิวน้ำเยอะมาก น่าจะเป็นปลากระจกนะเนาะ ถ้าแบบนี้สายยาวลำบาก
มาแล้วครับปลาตัวแรกของวันนี้เป็นปลาหมอสีอกแดงนะครับเป็นไปตามคาดนะครับเพราะว่าปลาหมอสีอกแดงที่นี่เยอะมากๆเลยครับ
โดนหนึ่งตัวครับ ปลาหมอสี เม็ดแรกก็โดนเลย นะครับปลาตัวแรก ปลาหมอสีอกแดงนะครับผม เก็บก่อนปลาแมวปลาแมว ปลาแมว
ปลาตัวแรกเป็นปลาหมอสีอกแดงนะครับผมทอยเหยื่อเม็ดที่2นะครับ ทอยลงไปก็มีอาการเลยเหมือนกันนะครับเหมือนกับเม็ดแรกเลยครับ แล้วปลาตัวที่2 ก็มานะครับปลาตัวที่2ก็ยังเป็น
ใช่แน่นอน ปลาหมอแน่นอน
ปลาหมอสีอกแดงเหมือนเดิมนะครับผม
โอ้
แล้วก็ยังมาต่อเรื่อยๆครับผมเป็นปลาหมอสีอกแดงเหมือนกันนะครับ
เล็กลงเล็กลง
ครับตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงกว่าๆเกือบ6 โมงนะครับเราก็ได้เจอปลานิลตัวแรกนะครับผมตัวนี้แต่ว่าโดนเกี่ยวขึ้นมานะครับผมไม่เต็มปากนะครับตัวนี้เต็มหาง
มาแล้วครับผม นี่ ปลานิลปลานิลตัวนี้เป็นปลานิล นี่นะครับในช่วงเย็นก็จะมีปลานิลนะครับไซส์ประมาณ3 นิ้วนะเริ่มเข้ามาแล้วตัวนี้เข้ามาเป็นตัวแรกนะครับ
และรู้สึกว่าในช่วงเวลาตอนเย็นใกล้จะค่ำนะครับอาการทุ่นจะเริ่มห่างๆตัวไปนะครับเหมือนกับว่าเจ้าปลาหมอสีตัวเล็กๆนะครับจะเบรกการกินเหยื่อไปนะครับเปลี่ยนมาเป็นปลานิลไซส์งามๆแทนครับไซส์นี้ก็พอได้ทอดอยู่ครับผม
อะไรเนี่ย
แต่ปลานิลตัวที่2ก็ยังโดนเกี่ยวมาเหมือนเดิมนะครับตัวนี้เกี่ยวท้องครับผม <laughs> ฟาวอีกแล้ว
ปลานิล
ครับแล้วปลานิลไซส์งามๆก็มาอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้กินเหยื่อแบบทุ่นถอนสวยงามครับเต็มปากแน่นอนครับผมตัวนี้
แล้ว มาแล้วครับผม ตัวนึง โอ้ครับ
ในช่วงเย็นๆหัวค่ำนะครับ
โอ้โห
ก็จะมีปลานิลไซส์งามๆขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ
โดนครับ โดนวักได้ไงวะเนี่ย โดนวักแล้วมั้ง โดนหาง โดนครับ โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่ปลาหมอสี นี่นะครับมาอีกหนึ่งตัว ตัวเนี้ย หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นปลาหมอคางดำนะครับผมปลาหมอสีคางดำแต่จริงไม่ใช่นะครับผมตัวนี้เป็นปลาหมอสีอกแดงนะครับผม ตัวนี้นะครับตรงคางมันก็ดำนะครับ นี่เป็นหมอสีอกแดง ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆเลยครับมันจะมีจุดตรงนี้ นี่นะครับเห็นไหม จะมีลายพาดมาตลอดตัวนะครับ แต่ที่หางไม่มีนะครับผมเห็นไหม ที่หางนี่จะไม่มีลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ช่างนะมันมีหลายสีนะครับผม แต่ว่าที่สังเกตได้ง่ายคือมันจะมีจุดตรงนี้ แล้วก็ ตัวเป็นลาย อาจจะ ลายอ่อนบ้างเข้มบ้างนะครับแล้วก็ ที่หางไม่มีลายนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมนี่ปากจะเล็ก เล็กกว่าปลานิลนะครับผมนี่ตาจะโตๆหน่อย ตรงนี้จะเป็นสีหน่อยนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับเห็นไหม อก บริเวณหน้าอกมันนะครับจะเป็นสีแดง ท้องป่องเลย <laughs> ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับตัวผู้จะชอบหากินกลางคืนมากกว่านะ โดยมากตัวเล็กขนาด2ขนาดเนี้ยที่โดนช่วงกลางวันจะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้จะตัวใหญ่กว่าตัวเมียนะครับ
ครับและหลังจากที่เราเจอแต่ปลานิลไซส์งามๆนะครับตัวนี้จะเป็นปลานิลที่ไซส์ใหญ่ที่สุดที่เราได้ในวันนี้เลยนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ6โมงกว่าๆนิดๆนะครับก็ได้มีโอกาสตวัดเบ็ดสับเต็มข้อนะครับตัวนี้ โดนแน่นอนครับมีไซส์ด้วยนะครับตัวนี้แต่สวิงก็ยังไม่ได้ประกอบเลยนะครับวันนี้โดนแต่ปลาตัวเล็กๆก็เลยไม่ได้ประกอบสวิงไว้นะครับ สวิงยังอยู่ในกระเป๋าซิปอยู่เลยนะครับผม ก็จะดูวุ่นวายนิดๆนะครับกับการเปิดกระเป๋าสวิงแค่มือเดียวนะครับผมมือนึงต้องถือคันเบ็ดไว้นะครับ โชคดีที่ปลาตัวนี้นะครับ กินเหยื่อแบบเกี่ยวเต็มปากนะครับกาดหลุดก็จะน้อยหน่อยนะครับถ้าเกี่ยวเต็มปากแบบนี้น่าจะมีโอกาสได้ตัวครับ ด้ามสวิงก็ไม่ต้องใส่แล้วครับผมตักแบบนี้เลยครับ
เต็มปากไม่มีปัญหา
เข้าสวิงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมปลาตัวนี้ว้าวไซส์สวยๆเลยครับผมตัวนี้
ว้าว ว้า ว เบอร์โบเบอร์โบ
นี่มาแล้วครับผมมีไซส์ครับตัวนี้ ไซส์ประมาณสักฝ่ามือเลยนะครับผมโบโบเลยครับโบโบโอ้โห สวิงไม่ได้ประกอบ <laughs> เกือบไปได้ดูปลาเขาอ๋อ ดูลูกตานะครับ ดูผอมไปนิดนึง แต่ก็ ไซส์สวยอยู่นะครับผมพอได้พอได้ ไซส์สวยครับผมมาแล้วมีไซส์ตัวแรก รู้สึกว่าช่วงเย็นนี่ อาการจะห่างๆไปนะครับผมแต่ก็เริ่มมีไซส์ดีขึ้นนะครับเริ่มมีตัว แบบมีไซส์เนาะค่อนข้างจะ ใช้ได้ทีเดียวโอเค มาแล้วมาแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะส่งงานในช่วงกลางวันก่อนนะครับตอนนี้เวลาประมาณสัก1 ทุ่มนะครับคืนนี้มืดมากนะครับ คืนนี้เป็นคืนเดือนมืดนะครับผมมืดมาก คัดไซส์นะครับ คัดไซส์ ผมมาตอนประมาณสัก4 โมงเย็นนะครับผม นี่ นะครับ โอเคอยู่นะครับผมก็มีปลานิลไซส์เล็กๆแล้วก็ได้ปลานิลไซส์สวยๆ1ตัวนะครับ ก็จะมีปลานิลไซส์เล็กๆไซส์แบบนี้ ไซส์3-4 นิ้วไซส์3 นิ้ว แล้วก็มีปลาหมอสี นี่ ครับ ส่วนไซส์เล็กๆแบบนี้ก็ <laughs> ผมยังไม่เก็บนะครับอันนี้เก็บเป็นปลาตัวแรกนะครับยังไม่เก็บนะเพราะว่าขี้เกียจทำ <laughs> ก็จะเป็น ประมาณไซส์อย่างเงี้ย3 นิ้ว2 นิ้ว3 นิ้วนะครับนี่นะ แล้วก็มี โอ้ฝนตกพอดีเลย งานเข้าแล้ว นี่นะครับผมเขามีไซส์งามๆมา1ตัวนะครับแบบนี้ ตอนนี้ฝนมาพอดี ฝนตกนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับผมพอได้ทอดนะ ถ้ามาเร็วกว่านี้อาจจะ ได้เยอะกว่านี้นะครับ นี่ผมมาประมาณสัก4 โมงเย็นนะครับ ก็ โอเคนะครับผมพอได้ทอดอยู่ นี่ เป็นปลานิลนะครับ อ่างแปลง6ส่วนอาการทุ่นกลางคืนก็ นิ่งๆไปนะครับผมมีอาการห่างๆก็น่าจะได้พอได้ลุ้นตัวใหญ่นะครับผมแต่วันนี้ โหน่าจะต้องไปถอยแล้วครับผมเพราะว่า ฝนตกแล้ว <laughs> โอเค ถือว่า พอได้ทอดพอได้ทอด ใช้ได้อยู่ครับผมใช้ได้อยู่ โอ้ งานเข้าแล้วฝนตก จะทันไหมเนี่ย